เราเตรียมตัวมายังไงก็ตั้งใจดีมากครับวันนี้แล้วซ้อมมากี่วันอะสองอาทิตย์เดีสองอาทิตย์เดงอะครับผมไอ้ทำไมซ้อมน้อยอยาสองอาทิตย์เองก็ทําร่างกายครับทาร่างกายมาตลอดแล้วก็เล่นเอาสองอาทิตย์เองน้ำหนักนี่ชอบปะร้อยสองก็น้ําหนักสบายครับซ้อมเสร็จก็ซ้อมเสร็จก็เหลือสี่สี่สี่เจ็ดสี่แปดน้ำหนักนี้ก็คือไม่ต้องคุมเยอะครับผมนิดเดียวบางทีน้อยเราอ่ะน้ำหนักนี้ สบายไหมก็สบายเหมือนกันครับก็นิดหน่อยเราจริงๆเราต่อยอยู่เท่าไหร่ก็ต่อยร้อยสองครับร้อยสองร้อยสองที่เราเคยชนะทางด้านแพทเทิมาแล้วเคยชนะไปไหมก็สถานเมืองเล็กเอ้ยแพ้แพ้สถานเมืองเล็กแต่ว่ามาชนะชนะกาก้าเฟล่าสุดแล้วล่าสุดนี้เราเราชนะใครชนะแปทเทิ้งครับแปทเทิงชนะแปทเทิ้งเอามาชากกาก้าอีกที ไฟล์ล่าสุดเราก็เสมอที่ใต้ครับเสมอใครนะยอดคมยักษ์เดชชาวเลนที่ไหนที่ใต้ครับที่ใต้วันนี้จะเอาอะไรมาสู้ครับก็ทุกส่วนของร่างกายครับวันนี้คิดว่าจะเอาแชมป์กับเรติพลเรียได้ไหมได้ครับบอกแฟนรายการหน่อยได้ไหมผมจะแชมป์ไม่ฝากทุกคนนะครับทุกคนครับโดยเฉพาะใครมีไหมโดยเฉพาะ คนในข้าครับลอพี่น้อยบอกเลยวันนี้เราจะเอาแชมป์กลับบ้านได้ปหมได้ครับผมหวังว่าผมจะได้แชมป์วันนี้ครับวันนี้จะคิดว่าจะย้ำแคนต่ออีกหรือเปล่าย้ำแคนครับวันนี้ต้องคิดว่าต้องย้ำแคนนั่นเดียววันนี้เตรียมตัวมาอย่างไรบนะ้างร้อยเปอร์เซ็นต์ครับซ้อมมาซ้อมมายี่สิบวันได้ครับเอาละครับนี่ก็คือคู่รองของรายการเย็นนี้เจอกันครับ สถานเมืองเล็กวินดี้สปอร์ตช่างน้ำหนักรั้งที่สองช่งได้99.8กพนันกุมารทองจิตเมืองนนท์ช่างน้ำหนักขั้งแรก 1, ช่งได้100ปรอน,นอป์พันกุมารทองยืนมองอะไรอยู่เราอ่ะอมองคู่โชคไหนคนไหนคนนี้คนนู้คน,น,นคนนี้เหรอไหนเนี่ยใช่อ่ะไหนามามามาดูใกล้ๆกันหน่อยครับสวัสดีครับคู่โชคเราชื่ออะไร สุรันมึงเล็กเคยเจอกันมาแล้วนี่ใช่ไหมเคยต่อยกันที่ไหนสีเกตครับสีสเกตใครแพ้ใครชนะชนะครับเราชนะครับชนะขาดไหมวันนี้ก็ขาดนะครับได้ช่องน้ําหนักปะไม่ครับไม่ดูนี่เหงื่อยังเป็นไม่เม็ดระหว่างสุาันมึงเล็กลถเท่าไหร่อยู่ตอนนี้แปดสีครับปอนปอนปอนเท่าไหร่ปอนจุดเก้าครับไหวหรือเปล่าวันนี้ไหวครับลถได้นะรถได้ครับ ดูดูหายใจยังลดเท่าไหร่นะ้9ครับผมตอนนี้ซ้อมอยู่ที่ไหนที่ซอจิตรดาครับที่ไหนซอจิตรดานที่ลัง23ครับอ๋อแล้วเอาไม่ได้กลับไปซ้อมที่อุบลนเหรอไม่ครับซ้อมอยู่ในกรุงเทพตลอดนะครับผมวันนั้นไปแพ้เขายังไงเจ็บขาครับมันเจ็บขาครับแล้วการที่ซ้อมอ่ะดีครับซ้อมมเกี่วัน สอมมาเดือนกว่าครับเคยเป็นแชมป์อะไรไหมหรอเป็นแชมป์ภาคอีสานครับแชมป์ภาคอีสานครับผมกุมารทองเคยเป็นแชมป์อะไรไหมหรอเคยเป็นแชมป์อะไรช่องเก้าแชมป์ช่องเก้าวันนี้ต่อยแชมป์อะไรชิงแชมป์รุ่นรุ่นไหนรรุ่นพิ้นเวทหนึ่งร้อยปอนใช่ไหมสภามวยไทยโลกเคยเจอมันแล้วน่าจะรู้ทางกันบอกอะไรเขาหน่อยเด้อ วันนี้จะย้ำแค้นอีกครั้งหรือเปล่าน่าจะครับบอกเขาหน่อยดิจะบอกเขาว่าไงเตรียมอะไรมาสู้เขาวันนี้ก็เตะครับเตะแล้วก็หมานครับมวยซ้ายมวยขวาหรอซ้ายครับวันนี้น้ำหนักรถเท่าไหร่ก็จุดสามครับจุดสามตัวนี้บอนจุดเก้ายังรถยังไม่เสร็จนะครับบอกอะไรเขาหน่อยดิมีอะไรบอกเขาไหม ไม่มีแล้วไม่มีแล้วดูดูรูปร่างเราโอ้โหเด่นหนาขเขาเยอะเลยเนี่ยน้ำหนักมาเกินจุา3ครับพี่เชื่อว่าค่ายจิตมึงนนนนี้ถ้าไม่เจ๋งจริงเนี่ยจะไม่ปล่อยจมวยออกมาป่อยเลยจริงหรือเปล่าจริงครับบอกอะไรพี่อ้วนหน่อยที่วนันนี้ถ้าได้แชมป์ไปจะมีอัดฉีดอะไรหรือเปล่าให้มีอัดฉีดนะครับ มีอาชีครับเด็กได้อาชีดเท่าไหร่เท่าไหรก็ได้ครับออืขอให้มีว่างันครับพี่วันหักค่าตัวไหมก็แพ้ก็หักครับหักอ่สท้นมึงเล็กบอกอะไรเข้าหน่อยดิหลังจากที่เราเคยแพ้เข้ามาครับผมให้เขาระวังตัวดีๆครับระวังตัวยังไงครับทุกอย่างครับเตรียมตัวมาอย่างไรวันนี้ดีครับดียังไงแข็งแรงครับแข็งแรงครับผมเอาละวันนี้ ใครจะได้เป็นแชมป์รุ่นพินเวสภาไทยมวยโลกครับระหว่างทางด้านสถ้านมืองเล็กกับกุมารทองวันนี้ต่อย100ปอนด์ปล่อยให้สะทานเมืองเล็กเป็นรุ่นน้ำหนักตอนนี้เกินอยู่ปอนด์จุดเก้าไปรุ่นน้ำหนักซอไปครับสวัสดีครับแฟนมวยครับก็วันนี้ก็มาถึงศึกวันมิชัยนะครับก็คู่มวยที่ช่างน้ําหนักวันนี้นะครับคู่เอกนะครับก็เป็นแสงมกฏกับอีทีนะครับที่กัด1 1อปอนด์ รองคู่เอกเป็นการชิงแชมป์นะครับสภาร์มไทยโลกรุ่นร้อยห้าปอนที่ว่างนะครับระหว่างบางพีน้อย96ปีนังนะครับกับแปะเท่งเกียรติพลทิพย์ซึ่งคู่นี้ก็เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับทางบางพีน้อยเป็นฝ่ายชนะแนนแล้ววันนี้มาชิงแชมป์กันผมคิดว่าเป็นคู่มวยที่ได้เสียนะครับแล้วก็รองคู่เอกนะครับเป็นสถะานเมืองเล็กนะครับชิงแชมป์ว่างนะครับกับกุมารทองจิตเมืองนนท์นะครับคู่นี้พิกัดกันร้อยปอนแล้วก็ยังมีไอแอดนะครับ เป็นคู่มวยที่คู่ขี่ได้เสียนะครับก็อยากเรียนเชิญแฟนมวยนะครับว่าวันนี้มาให้กําลังใจกับศึกวันมิชัยนะครับขอบคุณมากครับเป็นไงครับท่านผู้ชมครับมเขียวโพไซพาทัวเลาะเกาะติดขอบกระช่างหมดทุกคู่สี่ห้าหกเจ็ดสี่ห้าหกเจ็ดครับ 5, 6, 6. เล่นงานมาสี่คู่รวด 5, 6, 6. ส่วนพี่มิตรนครครับโปรโมเตอร์วันนี้ก็บรรยายสรรพคุณของศึกวันมิชัยวันนี้ครับวันนี้การได้เสียดูแต่ละคู่นี้ได้เสียมากๆนะ ระหว่างคู่ที่หคู่ที่หคู่ที่7น็นี้แล้วก็คู่ที่หก็ชิงแชมป์สภามวยไทยโลกแล้วก็คู่ที่6ก็ชิงแชมป์สภพไทยมวยลกรุ่นมินิไฟเวทแล้วก็เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งให้ชิงกันถึงสองรุ่นสองเส้นแล้วคู่เอกนี่ครับอ t ทีครับเขาบอกไฟนี้นี่ถ้าชนะนะมียาหอมหอ ใช่ให้ชิงแชมป์ใช่ไหมจะข้ามรุ่นจะชิงแชมป์แต่จะผ่านแสงมรกตได้หรือเปล่าเพราะแสงมรกตมันไม่ธรรมดามันไม่ใช่อะไรที่มันเป็นบันไดง่ายครับเอาครับสึกวันมิชาบพลาดไม่ได้21นี้ก็คือวันนี้นะครับ6โมงครึ่งต้องรีบมาเร็วๆเลยครับเก็บค่าดู230 460แล้วก็2,000บาทครับ มาครับมาเป็นกําลังใจพี่มิดครับแมโปรโมเตอร์ที่จัดมวยคุณภาพจัดมวยทีไรนี่ได้เสียทุกทีครับเพราะฉะนั้นถ้านอนอยู่บ้านนั่งเฉยๆนี่จะมาเจอความมันได้อย่างไงครับตั้งแต่คู่แรกเลยเป็นไงเขียวแกนสักเด่นกันทูมรกรกดรื่องสักพยาเสือคมสอนโต้งสักเลิศดเพชรสถานเมืองเล็กุมารทองเคยเจอกันมาครั้งหนึ่งเป็นไงด้านกุมารทองชนะไปที่รีสเกต วันนี้นะจะรู้ว่าเข็มขัดจะอยู่ที่ใครก็บอกว่าสถานเมืองเลกบอกว่าไม่ได้ช่างน้ําหนักวันนั้นแต่วันนี้ช่างน้ําหนักใครจะดีกว่ากันครับผมบางพีน้อยกับแปะแท่งคู่นี้ครับที่ลุมพินีเป็นทางด้านบางพี่น้อยเป็นฝ่ายชนะมาต้องบอกว่ามัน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 หยดแน่นอนครับคู่เอกก็อย่างที่บอกไปครับหลังคู่เอกยังกลับไม่ได้ครับเพชรนรินทร์กับยอดชาติชายจอมโบกับร้อยเล่แม่เล่ตั้งร้อยร้อยเล่ เขียวคันรถน้ำหนักเยอสุดก็เป็นทางด้านสถานเมืองเล็กไปปอนจุดเก้าครับผมครั้งที่แล้วไม่ช่างน้ำหนักยังแพ้วันนี้มาช่างรถ1.9จะเป็นยังไงไม่รู้เอาทีเด็ดมาเลยดรับวันนี้ทีเด็ดของผมวันนี้มองไปทางด้านบางพี่น้อยมวยเคยชนะมายังไงส่วนทางด้านประเทงนี้ก็หยุดไปหลายเดือนพอสมควรนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งชอบไปทางด้านแสงมรกตมวยตัวนี้ดูดันแข็งแก่ง ส่วนอีทีก็สูงยาวแต่วันนี้จะตีเขาได้หรือไม่ก็คอยติดตามดูครับโอ้โหเล่นเลือกไปขนาดนี้แล้วมันเหลือคู่ยากๆเลยคู่ยากๆครับแต่ผมยังมองไปที่กุมารทองครับจิตเมืองนอนท์ค่ายนี้ทํามาเล่นนะชค่ายนี้ก็ทํามวยมาเล่นนะครับเพราะฉะนั้นสถานเมืองเล็กที่เคยแพ้มาแบบไม่ช่างน้าหนักวันนี้ช่างน้าหนักลดขนาดนี้จะเอากุมารทองอยู่ไหมครับแต่ตเมืองนอนท์นี่ถ้าไม่ แข็งแก่งจริงๆเขาบอกว่าไม่ปล่อยออกมายุงกัดบวมนิดเดียวถอนทันทีเพราะฉะนั้นต้องแข็งต้องแก่งต้องสมบูรณ์จริงๆกุมารทองครับผมว่าวันนี้มีดีพอที่จะคว้าแชมป์ครับแล้วก็ย้ำของเขียวไปอีกแสงมรกตดีครับแต่ว่าอย่าลืมต้องออกตัวอีทีสูงยาวแล้วกันครับเล่นแล้วออกตัวสำหรับผู้เอกที่เหลือก็ วัดดวงเลยครับวันนี้ครับก็ย้ำอีกทีครับไม่ควรพลาดน่วยประการทั้งปวงครับกับศึกวันมิตชชัยนะครับรีบๆมาต่งหัววันครับสําหรับศึกวันมิชชัยวันนี้ครับเราให้ไปเป็นที่เรียบร้อยครับก็ขออวยพรแล้วกันครับขอให้แฟนมวยทุกท่านเฮงๆรวยๆกับศึกวันมิชชัยครับพลาดไม่ได้ครับเย็นนี้เจอกันครับรายการมวยไายวันเย็นยอด วีวีฉบับเดือนมีนาคม <c oughs> สวยเซ็กซี่สุดๆกับเบอร์เบนจวันออดเนอร์อ